คนฟิลิปปินส์ใช่ไหมครับ อ้อไทยแลนด์ ถึงว่าซอยจุหมดเร็ว ผมเอาซอยจุมาเพิ่มให้ละครับ
โอ้วันนี้วันที่23แล้ววันที่เข้าวันที่5เนอะ วันที่5 เรา
ไข้สูงไป 2 คน
ไข้สูงขึ้นมีไข้2คนแล้ว เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ Tokyo เราจะพักที่ Tokyo ต่อกำลังจะออกเดินทางออกจากยูซาวะตอนนี้วอร์มเครื่องอยู่รถ มันเย็นมากเดี๋ยวมันจะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ
heat เดี๋ยวมัน
มองไม่เห็นกระทาง
มองไม่เห็นกระจก ตอนนี้เราก็กำลังจะลุยไปที่ Tokyo ต่อ แล้วอีกวันหนึ่งก็จะเป็น ดิสนีย์ ใช่ไหมเราไปพักที่ดิสนีย์
Tokyo อยู่โรงแรมที่ Tokyo 2 วันแล้วก็ดิสนีย์อีก2 วัน
อยู่ Tokyo 2วัน
2 คืน 3วัน 2 คืน
โรงแรมใน Tokyo เด็กๆครับเป็นไงบ้าง โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกัน โปเกมอนช็อป นี่วันนี้เราอยู่ที่โปเกมอนช็อป อยู่ตอนนี้เราอยู่ตึกซันชาย ซิตี้ ชั้น2นะครับเป็น ช็อปของโปเกมอนเซ็นเตอร์ อย่างเท่อะครับ มันคือตัวอะไรเนี่ย ดูน้องด้วยดูหมาด้วย ไปเดินไปเร็ว ไปถามมา อีกหนึ่งคืนที่ญี่ปุ่นอันนี้อยู่ที่เราอยู่ Tokyo นี่ มีนี่ด้วยกระจก นี่ห้องแรก นี่เป็นห้องนอนดีเลยอย่างดีเลย นี่ให้เด็กๆด้วย นี่เป็นเตียง2ชั้นสำหรับเด็กๆนี่ใช่ครับ อันนี้เป็นที่แขวนเสื้อผ้าอันนี้เป็นเตียง2ชั้น เตียง2ชั้นมีแอร์ครบ โอเค
เปิดแอร์ไง
สบายแล้ว เราอยู่ที่นี่2คืนนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะย้ายต่อไปที่ดิสนีย์เป็นที่พักของดิสนีย์เลย สำหรับเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูอีกห้องหนึ่งดีกว่า มาเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมเนี่ยทริปนี้
ไม่ไม่ไม่
ไม่นะ
มีความสุขมากกว่า
โอเคอีกอันหนึ่งนี่ ว้าวนี่ห้องหนึ่ง นี่ห้องนี้ ก็เป็นที่แขวนผ้าเหมือนเดิมแล้วก็จะมี อ๋อหน้าต่าง นี่ จะเป็นห้องน้ำ นี่ห้องอาบน้ำ นี่ห้องอาบน้ำ นี่ก็เป็นนี่ห้องที่2แล้วผ่านไป เราไปดูอีกห้องหนึ่งห้องนี้ห้องอะไร ห้องนี้ก็เป็นห้องน้ำเหมือนกัน ห้องน้ำ2ห้องแล้ว ที่ซักผ้าทั้งหมดน่าจะเป็นระบบ อะไรไม่รู้ อันนี้ ห้องอาบน้ำอีกห้องหนึ่ง เป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำอีกห้องหนึ่ง โอเค ห้องน้ำ2ห้อง แล้วก็ห้องชักโครก อีก1ห้องอันนี้เป็นห้องนั่งเล่น รวมเป็นห้องนั่งเล่นมีทุกอย่างนะ มีไมโครเวฟมีตู้ เย็นแล้วก็ที่ล้างจานทั้งหมด มีหมดเลยเครื่องดูดอากาศ นี่ก็เป็นเด็กๆนั่งรอ เตรียมของก็หมดแล้วเดี๋ยวเหลือไปกินข้าวอีกทีหนึ่ง เด็กๆมีเวลาเล่น10 นาทีนะก็เลยรีบเล่นกันเขาหน่อย พาทุกคนไปดูที่จอดรถที่ญี่ปุ่น
ไม่รู้เขาคิด rate ยังไงนะเขาเขียนว่าประมาณแบบว่า5 ชั่วโมง 2,500 เยน
แป๊บนึง นี่คือกลิ่นของความไม่มีลูก5 นาที
10 นาที
10 นาทีเพราะว่าเราต้องเดินไปเอาของเพราะลูกไว้ที่โรงแรม
เดี๋ยวผ้ามาซัก
เอาผ้ามาซัก12 วันไง ไม่พอเชื่อไม่พอลูกเล่นฉ่ำมาก
กระเป๋าเต็มมาก
นี่ตอนนี้เรากำลังไป ร้าน
ที่ Tokyo
เราไปร้านเนื้อย่างกันใช่ไหม
เนื้อที่ไม่ย่าง
<coughs> อะไรอ่ะคูเป้อ่ะ ถือเลยถ้างั้นถือเลยเนื้อไม่ย่าง
ตอนนี้นะครับเรากำลังไปหน้าเรื่อง
50 นาที
ป๋ากินพิซซ่าได้ไหมอ่ะ
ฮะ
พิซซ่า
โอ้เขาจะมากินเนื้อย่างกันนี่กินพิซซ่าเดี๋ยวสั่งให้ครับของคูปองนะโอเค
นีโม่เลยนะครับโดมิโนครับ
ได้
นีโม่
โดมิโนที่ประเทศไทยก็มีนะ
ใช่
ไปกินไปทำอะไรกันเนี่ยคูปัน
หมูกระทะ
ไม่ใช่ เนื้อย่าง
หมูกระทะ
มาญี่ปุ่นมากินหมูกระทะแหละกินเนื้อย่าง
กระทะ
ปะบุเด็กไม่สบายหนึ่งคน นี่ก็เด็กวุ่นอยู่ วุ่นอยู่
วุ่นไร ชาร์จมาได้อะ
เศร้าอกหักนะคนนี้
อย่าสิ
นี่ร้านที่เรามากิน ร้านนี้เลย พร้อมแล้ว พร้อมที่จะลุยแล้ว ว้าว
บอกเขาสิ
ยอด
ซิกโร
เนื้อย่างแล้ว
ทำไมปะ
อืม
โอ้โห
จริงๆ
หนูขอกินเนื้อหน่อยครับ อุ้ย ชิ้นใหญ่
โอ้ โอ้ยชี
ปลาดูกินด้วยสิ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ
โอชิ
ได้กินหมาจัดการให้
มาม่ากินเหรอ
แป๊บนึงนะทีละคนนะ
หนูเอาแบบที่อันนั้นอ่ะก็อร่อยเอาแบบอันนั้นอ่ะ
นี่นะนี่นะ
ถูกใจ
ตาตื่นเลย
ปลาถูกตาหนูมากเลยอ่ะถูกใจมาก
โอเคไหม
เห็นปะ อร่อยไหม ทำไมตาโตเลยอ่ะ
อร่อยอ่ะ อุ้ย
ไม่ต้องกินข้าวเซเว่นแล้ว ใครเอาไข่ใครเอาไข่
อันนี้เกลือนะครับ ถ้าอยากจะเพิ่มความเค็ม ส่วนอันนี้คือพริกไทย หรือจะจิ้มกับวาซาบิก็ได้
อร่อยไหม
ที่ช้อนนี้เป็นไอศครีม เขาไม่ได้กินกับไข่ปองไหน
ดีนะ โอเคนะ
เมนูอยู่ตรงนู้นปะ
ข้าวร้อนๆมาแล้วครับ
ใหญ่มาก เอานิดเดียวค่ะ
ได้หมดเลยครับ
เอาแบบไหนเอาแบบนั้นอีกเหรอ I want this one
อีกหนึ่งที่นะครับ เอ๊ะ อันนี้ยังไม่ได้เอามาเสิร์ฟอีกเหรอเนี่ย
This one อะ photo tree
อ๋อ กินหมดไปแล้วนี่เอง
เรียกว่า กินไม่รู้
มีใครเอาข้าวอีกไหม ที่รัก เขาอะให้เราอะออกจากงานชั่วโมงเหมือนแบบมีคิวอยู่ อะไร
คนฟิลิปปินส์ใช่ไหมครับ อ้อไทยแลนด์ ถึงว่าซอยจุหมดเร็วผมเอาซอยจุมาเพิ่มให้ละครับ
ให้เต็มที่ลูก เลย
โอชิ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 
นี่ครับมาม่ามาม่า ไปครับข้ามครับ
ไปของหนู
เป็นไงป๋าพามาร้านอร่อยไหม
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเต
คูเปีอร์ดีขึ้นแล้ว
๋ยว ก๋วยเต๋ยว
ใช่ไหมี ไม่ปวดหัวแล้วใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยว
หนาวใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวจะใส่ให้ดู